สวัสดีค่ะ พวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านที่ชนบทกันนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนั่นเองก็คือเทศกาลวันชาติจีนของประเทศจีนค่ะ พวกเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
เราก็จะเดินทางกลับชนบทกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ให้เต็มถังก่อนแล้วก็ก็จะเดินทางกลับกันค่ะเพื่อนๆ
ออกเดินทางกันค่ะ
ท้องฟ้าสวยมาก
นั่นไงเนี่ย
建议您减速慢行。
ใช่อามิงไหม อ๋อไม่ใช่อามิงเหรอ
ไม่รู้ว่า
เออไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
พวกเราก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ พอดีเลยค่ะ เพื่อนกำลังตกแต่งห้องนอนเลย เดี๋ยวพวกเราก็จะช่วยกันตกแต่งห้องนอนเพื่อนๆก่อนนะคะ
ตรงนี้เจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนๆนะกำลังทำป้ายป้ายติดไว้ที่หน้าบ้านนะทุกคนว่า วอเหมือนเจียมันละก็คือพวกเราแต่งงานแล้วนะ กำลังพากันจัด ที่หน้าบ้านเจ้าบ่าว
สถานที่ตรงนี้นะคะก็คือไว้ทำกับข้าวนะคะ เวลามีงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรืองานอะไรนะคะ ก็จะใช้สถานที่ตรงนี้นะคะ ไว้ทำกับข้าวให้แขกที่มาในงานค่ะ ได้กินกันนะคะ แล้วก็ภายในลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พวกเราก็มาดูนะคะว่า พวกเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ พวกคุณลุงคุณป้าทำกับข้าวอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าเย็นนี้นะคะก็จะมีการกินเลี้ยงนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เจ้าบ่าวไปรับเจ้าสาวกลับมาก็จะมีการกินข้าวกันอีกทีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ คุณลุงกำลังจะเขียนคำอวยพรด้วยพู่กันสมัยเก่าค่ะ เขียนตัวหนังสือจีนสมัยก่อนนะคะ ต้องใช้พู่กันเขียนค่ะ คือบอกเลยว่ายากมาก อันนี้คุณลุงแกกำลังเขียนนะคะ ตรงหน้าบ้านนะคะ คุณลุงก็กำลังติดป้ายคำอวยพรนะคะ ที่เพิ่งเขียนเมื่อกี้นี้เองค่ะ อาหารเป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหม สำหรับเราเราว่าน่ากินนะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ